ทำนายความฝันเกี่ยวกับกุญแจค่ะ ฝันเห็นกุญแจส่วนใหญ่จะเป็นฝันดี ยกเว้นฝันว่าทำพวงกุญแจหาย ฝันว่าทำพวงกุญแจหายแปลว่าความรักจะมีอุปสรรค ฝันเห็นกุญแจหลายๆดอก หรือพวงกุญแจแปลว่าครอบครัวจะมีความสงบสันติสุข ฝันว่ามีคนเอากุญแจมาให้หรือฝันว่าไปปั๊มกุญแจ จะได้รับการมั่นหมายแต่งงานในเร็วๆนี้ ฝันว่ามีกุญแจของคนรัก แปลว่าคุณกับคนรักจะรอดพ้นอันตรายไปได้ ฝันว่าทำกุญแจแตกหักเสียหายหรือกุญแจงอ กุญแจหัก แปลว่าจะเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ฝันว่ามอบกุญแจให้กับบุคคลอื่น แปลว่าจะมีคนมาเยี่ยมเยือนหรือจะได้เจอเพื่อนเก่า ฝันเห็นกุญแจคือเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขศูนย์ค่ะ ฝันว่าถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือ แปลว่าจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของอริและศัตรู ฝันว่า มีคน เอากุญแจมือมาให้ ให้ระวังจะเดือดร้อนเพราะปัญหาของคนอื่น ฝันเห็นนักโทษอุกฉกรรจ์ถูกสวมกุญแจมือ ฝันเห็นโจรเห็นขโมย ถูกใส่กุญแจมือเป็นฝันดีค่ะ แปลว่าจะได้รับข่าวดีแล้วก็ได้รับเงินด้วย ฝันเห็นคนอื่นถูกใส่กุญแจมือ แปลว่าจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ฝันว่าตัวเองอ่ะถูกสวมกุญแจมือเนี่ย ให้ระวังศัตรูคู่แข่งในสายงานตามรังควาน ฝันเห็นญาติพี่น้อง ถูกสวมกุญแจมือ เป็นฝันดีค่ะ ตัวท่านจะหลุดพ้นจากปัญหาที่มีอยู่ในขณะนั้น ฝันเห็นศัตรูของท่านเนี่ยติดคุก ฝันเห็นศัตรูถูกสวมกุญแจมือ แปลว่าอนาคตทางธุรกิจการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้างอกงามดี ฝันเห็นศัตรูถูกสวมกุญแจมือคือเลข สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด ค่ะ ฝันเห็นกุญแจกับสายยู ฝันเห็นสายยูเนี่ยถูกล็อกนะคะ แปลว่าจะมีโชคดี ฝันว่าไม่สามารถเปิดประตูได้เพราะว่าติดสายยูไม่มีกุญแจ ท่านจะมีปัญหาในภายภาคหน้า ฝันว่าทำกุญแจไขหาย ให้ระวังจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง ฝันว่าเปิดกุญแจสายยูได้ชีวิตของท่านจะพบแต่ความสุข ฝันว่าพบกับฝันว่าทำกุญแจหายและหากุญแจเจอในภายหลัง แปลว่าคุณจะปวดหัวกับปัญหาหนักใจหลายเรื่อง กว่าจะแก้ไขได้ก็ลำบากทีเดียว ฝันว่ามีกุญแจที่ใช้ไข สายยูหลายๆลูกอ่ะแปลว่าท่านน่ะจะต้องทำงานหลายๆอย่างทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันฝันว่าไม่สามารถเปิดสายยูได้ให้ระวังปัญหาทางด้านธุรกิจเนี่ยค่ะ ฝันเห็นผู้ชายเปิดเปิดเอ่อเอากุญแจมาไขกับตัวล็อกอ่ะฝันเห็นผู้ชายแปลกหน้าใช้กุญแจไขสายยู แปลว่าแปลว่าผู้ชายคนนั้นที่ท่านฝันน่ะจีบผู้หญิงพร้อมกันหลายหลายคนฝันเห็นผู้หญิงเปิดเอากุญแจเนี่ยไข เอากุญแจไขสายยูแปลว่าเธอคนนั้นน่ะไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อแฟนสักเท่าไหร่ เลขนำโชคเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า ฝันว่าหากุญแจไม่เจอส่วนใหญ่จะเป็นฝันไม่ดีนะคะแต่ถ้าฝันว่าเออทำกุญแจหายแล้วหาเจอในภายหลังเนี่ยแปลว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตได้จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคนานาประการได้ ฝันว่าตัวท่านเนี่ยเป็นเจ้าของกุญแจจำนวนมากเนี่ยแปลว่าคุณเป็นคนค่อนข้างขี้งกฝันว่าเปิดกุญแจได้ฝันว่าไขลูกกุญแจแล้วก็สามารถปลดล็อกได้เนี่ยแปลว่าชีวิตเนี่ยจะมีแต่ความสุขสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆได้ค่ะ ฝันว่าท่านมีกุญแจต่างๆมากมายที่จะสามารถไขล็อกได้เนี่ยท่านต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือหลีกเลี่ยงศัตรู ฝันว่าแฟนของท่านเนี่ยฝันว่าแฟนของท่านเนี่ยถือพวงกุญแจเยอะแยะเลยแปลว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรักนะคะเลขนำโชคห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ค่ะ